สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้พบกับส้ม วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงอีกเช่นเคยนะจ๊ะนะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกมาดูรถที่สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะจ๊ะนะ เราก็ดูกันทางช่องทาง YouTube นี้ก็ได้นะคะ ส้มยินดีรีวิวรถให้คุณลูกค้านะคะ จะได้เกิดความสะดวกสบายนะคะ ในช่วงนี้เราก็จะรณรงค์นะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะคะนะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะจ๊ะที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ ไม่สะดวกเข้ามานะ โทรเข้ามาหาส้มได้นะจ๊ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะคะนะ ส้มจะรีวิวรถให้ดูเลยนะคะ ว่าอยากได้เป็นคันไหนไม่ว่าจะเป็นกระบะตอนเดียวนะคะ กระบะแคปหรือว่าสี่ประตูนะคะ เรามีกันมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โตโยต้า หรือว่า อีซูซุ นะคะนะ ตอนนี้บอกได้เลยค่ะว่าถ้ามาจาก YouTube ส้มนะคะ ส้มมีส่วนลดทันที หนึ่งหมื่น บาทนะจ๊ะนะ ลูกค้าคนไหนอยากได้รถนะ โทรเข้ามาหาได้เลยจ้ะ ส้มยินดีจะทำให้ดูไม่ว่าจะเป็นทั้งวิดีโอคอลหรือว่าดู YouTube ทีละคันละคันลงรีวิวภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวได้หมดเลยนะคะ วี แปดแปด ของเราเนี่ยมีรถให้บริการมากกว่า สองร้อย คันเลยนะคะนะลูกค้านะ อยากได้เป็นตัวไหนเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะคะ รถสวยคุณภาพดีต้องที่ วี แปดแปด นะคะ เราคัดสรรมาให้แล้วนะคะ เป็นรถบ้านรถเดิมๆนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ปีใหม่นะ ไม่เป็นรถที่สวมซาก ไม่เป็นรถที่จมน้ำแน่นอนนะคะ ไม่เป็นรถที่ชนหนักด้วยนะคะนะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะจ๊ะที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึง วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ ใครที่อยู่ใกล้อยุธยาสุพรรณบุรีเสนานะคะ เชิญได้เลยค่ะที่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะจ๊ะ เราเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งจนถึง อ่า สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.เลยนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะนะ ในช่วงนี้ก็ขอให้ทางลูกค้านะคะ ติดตามกันทางช่องทาง YouTube นี้ไปก่อนนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook ก็ได้นะคะ ส้มอัปเดตรถให้ดูทุกๆวันเลยนะคะ ใครอยากได้เป็นรถรุ่นไหนแบบไหนเนี่ย โทรเข้ามาหาส้มได้นะจ๊ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะคะ ฝากไว้นิดนึงนะจ๊ะนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ส้มด้วยนะคะ ทางช่องทาง YouTube นี้นะคะ หรือว่าใครจะตามไปที่ทางเพจ Facebook ก็ได้นะคะ Facebook เนี่ย ชื่อเพจคือรถสวย เกรด เอ นะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถเก๋งนะคะ ก็มีให้เลือกอยู่นะ วันนี้วันนี้นะคะ ส้มฝากด้วยนิดนึงนะจ๊ะ